รถไฟจากกรุงเทพนะครับ ไปสถานีอุบล สถานีสำโรงทาบ เมื่อกี้ผมก็นั่งรถไอ รถไฟท้องถิ่นครับเนาะโคราชนะครับนู่นไปแล้วนู่น เนี่ยสถานีสำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์ครับต่อเขตศรีสะเกษ กินไก่ย่างไม้มาดันครับทุกคน อร่อยครับ วันนี้จะชวนทุกคนมาเดินชมเมืองสำโรงทาบครับ อำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ครับ ข้างหลังผมนี่คือสถานีรถไฟสำโรงทาบนะฮะ ผมเดินมานั่งรถไฟมาเมื่อกี้จากศรีสะเกษ แล้วจะจะมา เดินรีวิวชมอำเภอสำโรงทาบ ตลาดสีชนเผ่านะ มีเผ่าอะไรอ่ะสีชนเผ่า มีจีนนะฮะมีกุยมีลาว แล้วมีอะไรอีกอ่ะ ลาวขแมเออมีขแมมีจีนมีลาวมีกุยมีขแมครับสีชนเผ่านะอยู่ด้วยกันในอำเภอแห่งนี้ครับ ไปไปชมกันเลยครับทุกคน ครับ หมู่บ้านนะตลาด ชุมชน ชนเผ่านะดั้งเดิมครับมีแบบ ผสมกันอยู่นะไทย มีไทยด้วยมั้งนะไทยจีน ก็เนี่ยไชน่าทาวของอำเภอสำโรงทาบนะ ไชน่าทาวกุยแล้วก็ลาวแล้วก็ขแมนะฮะ ไชน่า เนี่ยตลาดตลาดสี่ชนเผ่านะครับลาวขแมฝั่งนี้อันนี้ก็ไชน่า ไชน่าทาวกุยครับไชน่าทาวกุยแล้วก็ลาวขแม เขาจะจัดงานนะ งานเทศกาลแบบ อะไรอะโคมไฟประดับประดาเนาะ จัดงานอะไรนะ ตรุษจีน หรืองานอะไรเหมือนเหมือนเหมือนสุรินทร์เขาจัดน่ะแหละ เนี่ยเป็น บ้านโบราณดั้งเดิมนะ เป็นไม้แบบสไตล์จีนนะ จีนย่านไหนเนาะย้ายมาอยู่ฝั่งเราอ่ะ ก็น่าจะเหมือนกันนะเนาะจีนแบบ อะไรนะ นี่เขาว่าขนมขนมจีนเนี่ยขนมขนมข้าวปุ้นเนาะอยู่ตลาดตรงนี้อร่อยครับ มีชื่อเสียงของหวานผมก็เคยกินนะสมัยก่อน กวางสีจ้วงน่าจะจีนกวางสีจ้วงนะย้ายมา ในอดีตส่วนมากส่วนมากผมว่า เป็นจีนมากกว่านะ ไชน่าทาวน์น่าจะเป็นคนจีนมากกว่านะสังเกตดูบ้านอ่ะ เขาจะมีแบบภาษาจีน เขารักษาไว้นะภาษาจีนโคมไฟพวกนี้เนาะ อาป้าอาม่าอากงเคยทำแบบเนี่ยโรงเตี๊ยมนะฮะทุกคน โรงเตี๊ยมสำโรงทาบโรงเตี๊ยมหมายถึงอะไร โรงเตี๊ยมก็คือโรงเหล้าใช่ไหม ขายเหล้าขายอะไรสมัยก่อนเนาะ ใช่ไหมเหมือนเหมือน <laughs> เคยเหมือนเคยดูหนังจีนว่าโรงเตี๊ยมโรงเตี๊ยม <laughs> น่าจะเป็นร้านขายเหล้าหรือเปล่า <laughs> มัน ไม่แน่ใจนะทุกคนใครรู้บอกด้วยนะ วันคนจีนสมัยก่อนก็เอาไม้ทำอย่างนี้นะ ที่จีนแผ่นดินใหญ่เขาไม่ใช่ได้ใช้ไม้มั้งเขาใช้แบบปูนอะไรพวกนี้เนาะ ถ้าเป็นบ้านไม้ไม้ก็หายากเหมือนกันนะจีนนะ สมัยนี้ก็ไม้หายากอะ ฝั่งเราที่แบบว่าส่งเฟอร์นิเจอร์ไปจีนเนี่ยคือเหมือนเหมือนแบบ คนจีนรับซื้อนะ แต่ผมสังเกตดูนะวันนี้วันอาทิตย์นะเป็นวันหยุด ที่เป็นบ้านไม้เนี่ยคนไม่ค่อยอาศัยอยู่เท่าไหร่แล้วเนาะ ก็อยู่บ้างบางทีก็อยู่แต่ว่าที่ว่า รุ่นอาป้าอาม่ากงแบบเริ่มแบบ ลมหายตายจากแล้วบางทีลูกหลานเขาก็ขยับขยายไปอยู่ที่อื่น หรือก็ออกสร้างบ้านใหม่อยู่นะบ้าน อยู่ตาบ้านตึกบ้านอะไรนะขยับขยายธุรกิจคนจีนเขาไม่ได้อยู่แบบ แบบดั้งๆเดิมๆว่าคนอาป้าอาม่ากงอยู่ บ้านเขายังอยู่บางทีก็ลูกหลานก็อยู่ค้าขายเหมือนเดิมแต่ว่า เขาก็มีบ้านที่อื่นด้วยเนี่ยเขาไม่ได้อยู่จำกัดแต่ตรงเนี้ยนะ ส่วนมากมันรวยๆทั้งนั้นนะคนสำโรงทาบคนจีนนะ คนจีนเขารวยอยู่แล้วนะเขาค้าขายนะ ต่างกับคนสวยคนสวยคน กุยบ้านเราเขาเขาทำไร่ทำนานะบางคนก็รวย <laughs> บางคนก็ฐานะปานกลาง บางคนก็ ยังนี่อยู่ยากจนเหมือนผมเนี่ยเดินดอยๆเนี่ยไม่มี รถไปไหนเนี่ยนั่งสาธารณะ กันเองกันเองร้านชื่อกันเองตรงนี้มีลานใหญ่นะเมื่อก่อนเป็น อะไรไม่แน่ใจนะ น่าจะเป็นของราชการนะตรงนี้ อำเภอสำโรงทาบมันก็ใหญ่นะมันเจริญมันแบบมันเจริญมาทางนี้นะเมืองมันมาทางนี้นะ ไปทางฝั่งสายปรางกูมันก็เจริญแบบเหมือนกันมันมีบ้านตึกรามบ้านตึก หมู่บ้านเยอะเหมือนกันแต่ว่า พื้นที่ฝั่งนี้มันจะกว้างกว่า มันจะเป็นพื้นที่ราบไป ขยายเมืองกว่านะ ยังเห็นแบบไม้ แบบบ้านเก่าโบราณเนาะแบบร้อยร้อยปีก็ว่าได้นะ เขายังอยู่นะอนุรักษ์ไว้นะถ้าแบบทำแบบสวยๆแบบ ปรับปรุงทำสวยๆเหมือนแถวแบบเชียงคานอะไรพวกนี้นะก็เป็น จุดเด่นเหมือนกันแต่เขตบ้านเรามันไม่มีใครมาท่องเที่ยวเยอะนะ ก็มีชุมชนคนบ้านเราอาศัยค้าขายอยู่กันปกติ แบบไม่มีแบบแหล่งท่องเที่ยวเหมือนเชียงคานเนาะมันจะดึงจุดเด่นแบบนั้นมันยาก มันก็ยาก ดูคลินิกคนเยอะมากเลยวันเสาร์อาทิตย์วันอาทิตย์เนาะ เข้าคลินิกมันแบบ ได้ยาแบบ รวดเร็วทันใจ <laughs> โอ้แสดงว่ารักษาดีคนเยอะ <laughs> เหมือนที่ศรีสะเกษเหมือนกันนะ ศรีสะเกษคลินิกเล็กๆบตสนะอุ้ยโรคคนรักษาเยอะมากเลยนะ กระดูกโรคข้อโรคอะไรพวกนี้ ไปโรงพยาบาลก็คนแน่นนะคนก็รักษาคลินิกบ้างอะ ถ้าเขาอยากเสียตังค์ก็รักษาคลินิกตามสะดวกนะตามอันนี้ แต่โรงพยาบาลก็คนเยอะเหมือนกัน อาจจะรอคิวนานหน่อยแต่ว่าเราก็รักษาฟรีนะ มันก็รักษาทุกโรคเหมือนกันนะ ยาก็ไม่ได้ต่างกันหรอกแต่คนเรา มีทางเลือกเนาะ <laughs> ทางเลือกสะดวกแบบไหนก็เอาแบบนั้นนะฮะ เนี่ยเขาก็เดินไปจนถึงเส้นหลักของ ถนนเส้นหลักของอำเภอสำโรงทาบนะที่แยกไป ที่จะแยกไปอำเภอหนึ่งนะอำเภอแบบ อะไรอะโนนารายณ์เปล่า โนนารายหรือรัตนะนะครับ ประมาณนี้ฮะเส้นฝั่งนี้แต่ฝั่งโน้นเส้นโน้นเป็นเส้นหลักที่จากศรีสะเกษไปสุรินทร์นะก็นั่นแหละเส้นหลักไปกรุงเทพนะ แต่เน้นเส้นนี้ก็เป็นเส้นหลักทางอำเภอต่ออำเภอนะ ฝั่งนี้ก็เป็นสถานที่ราชการนะที่ว่าการอำเภอสำโรงทาบสถานีตำรวจเขาจะอยู่ฝั่งนี้ เมืองสำโรงทาบเขาจะเจริญมาฝั่งนี้ฮะเขาไม่ได้อยู่ติดถนนใหญ่แบบบางอำเภอนะ เหมือนอำเภออุทุมพรเหมือนอำเภอแบบ อำเภออุทุมพรอำเภอ ห้วยทับทัน เนี่ยครับทุกคนเนี่ยเส้นนี้เส้นหลัก เชื่อมไปโน่นนี่นั่น เนี่ยเจริญไหมครับอำเภอสำโรงทาบ <laughs> มีทุกอย่างนะเซเว่นซีเจอะไรก็มีโลตัสมีเหมือนกัน เส้นนี้ถือว่าดีขึ้นนะเจริญขึ้น เมื่อก่อนเป็นแบบทางไม่ได้ใหม่เอี่ยมอ่องอรไทยอย่างนี้เนาะแต่ สุรินทร์นะยอมรับเลยว่าถนนทำดีนะหลายๆอำเภอทุกๆอำเภอนั่นแหละ ถนนเขาจะดีนะ ถนนเขาจะเนียบจะดี ยาวไปเลยนะเจริญออกไปอย่างฝั่งนี้ฮะเขตสำโรงทาบ